ถ้าที่บ้านมีกระถางดอกไม้ที่ว่างอยู่ ควรจะปลูกอะไรสักอย่างเองบ้างนะ นี่คือดอกลิซิแอนทัสหรือเรียกว่ากุหลาบไร้หนาม อย่าดูถูกว่าต้นมันเล็กนะ แต่เมื่อมันออกดอกแล้วดอกเยอะและสีสดใสมาก และยังมีกลิ่นหอมทั่วบ้านด้วย การปลูกก็ง่ายมาก โรยเมล็ดแล้วรดน้ำ ไม่นานก็จะงอกและออกดอก ดอกลิซิแอนทัสเป็นพืชยืนต้นหลายปี และไม่พักตัว สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี คุณยังสามารถตัดไปทำช่อดอกไม้ได้อีกด้วย ภาษาดอกไม้ของลิซิแอนทัสคืออะไร รักแท้ที่ไม่เปลี่ยนแปลง ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการเพาะพันธุ์ เพื่อนๆที่ชอบดอกไม้ไม่ควรพลาดเลย ที่หน้าบ้านอย่าปลูกมันเด็ดขาด เขาเป็นดอกไม้บ้าออกดอกในวงการดอกไม้ แค่โรยเมล็ดบางส่วนที่หน้าบ้าน ประมาณ 1-2 เดือนก็จะเต็มพื้นด้วยดอกไม้หลากสีสัน โรยเมล็ดบางส่วนในกระถางดอกไม้หรือที่ว่างเปล่า มันจะออกดอกเต็มกระถางเลย มันคือลิซิแอนทัส เป็นดอกไม้ที่แม้แต่มือใหม่ หรือคนขี้เกียจก็สามารถปลูกได้ ฤดูหนาวไม่กลัวความหนาวเย็น ฤดูร้อนไม่กลัวแดดแรง และยังเป็นดอกไม้ยืนต้นหลายปี ตัดดอกหนึ่งชุดดอกใหม่ก็จะขึ้นมาอีก การปลูกง่ายและสะดวก โรยเมล็ดแล้วรดน้ำ ถ้าคุณต้องการก็รีบปลูกกันเถอะ หวังว่าคุณจะสนุกกับการปลูกดอกไม้ใหม่นะครับ